สมุดนี่เป็นสิ่งที่คุณซื้อความว่างเปล่านะ แล้วคุณต้องไปเติมเอง ไปเติมเรื่องราวของมันเข้าไปเอง สมุดเล่มใหม่ที่ว่างๆเนี่ยถ้าเกิดหายไม่เสียดายเท่าเล่มเก่า ที่เราเขียนเรื่องราวไว้แล้วมันหายเนี่ยเราเริ่มต้นทำสมุด จากความไม่มีอะไรเลย และความไม่รู้อะไรเลยด้วย เชื่อไหมว่าเราจะแก้ไปจนถึงวันสุดท้ายที่เราจะพิมพ์ แล้วพอพิมพ์เสร็จแล้วออกมาเราก็ยังรู้สึกว่ายังมีจุดที่แก้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วความสมบูรณ์ความ complete มันอยู่ตรงไหน ถ้าพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิตแล้ว ยังจะ รู้สึกว่างานของเรายังไม่ดีอีกไหมเนี่ยครับเราอยาก จะบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีก็ได้ ชื่อโน้ตครับ ศุภชัย กองประชุมครับเป็นเจ้าของร้านสมุดทำมือครับชื่อ Note a Book ก็อยู่ที่โครงการบ้านข้างวัดจังหวัด chiangmai ครับ ดำเนินการมาแล้ว5 ปีที่ร้านก็ทำสมุดครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปสอนลูกค้าทำสมุดด้วยครับ มันต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยเด็กๆครับเราชอบอ่านหนังสือ เราอ่านทุกอย่างเลยตอนนั้นนะหนังสือที่มีที่บ้านทุกอย่างเลยชอบอ่านรู้สึกว่ามันสนุกดีครับเพราะเราอยู่บ้านนอกอะเราเป็นเด็กบ้านนอกเราไม่ได้ไปที่ไหนเท่าไหร่ หนังสือก็เหมือนพาเราไปรู้จักโลกกว้าง พอเข้าสู่มัธยมก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไป เตะบอลเล่นกับเพื่อนเกเรอะไรเงี้ยมีอยู่ทั่วไป แต่ก็มี moment อีก moment หนึ่งคือเราชอบเข้าห้องสมุด เริ่มอ่านอะไรมากขึ้นเงี้ย แล้วก็มีเริ่มเขียนเรียงความ เขียนบันทึกส่วนตัวไดอารี่ เขียนเป็นกลอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับประกวดก็มีคำขวัญอะไรเงี้ยคือพอเด็กๆเนี่ยพอได้รางวัลแล้วมันก็เหมือนแบบจูงใจอะเนาะเราก็ทำเรื่อยมา พอยุคเข้ามหาลัยก็ยังคงอ่านเช่นเคย แล้วก็เริ่มเขียนบทกวีจริงจังมากขึ้นตั้งแต่ในยุคมหาลัยนี่นะครับ พอเข้าสู่วัยทำงานเนี่ยจริงๆก็อยากทำงานที่มันเกี่ยวกับงานเขียนงานอ่านนะ แต่เรา จินตนาการไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงมันจะ เป็นงานอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปทำงานตามสายที่เราเรียนมาไปอยู่ออฟฟิศ อยู่ได้7 ปีครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางแล้วแหละ มันหล่อเลี้ยงชีวิตได้แต่ว่า มันมีตัวเลือกอื่นไหมถามตัวเองตอนนั้นว่า มันมีทางเลือกอื่นไหมมันไปทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ย พอดีช่วงนั้นเริ่มทำสมุดแล้วก็ขายตามตลาดนัดนะก็เลยตัดสินใจ ลาออกครับตอนนั้นอายุ30พอดีแผนนะตอนนั้นนะครับก็คือสมุดเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นแหละ แต่ว่ามันก็ต้องมีอันอื่นด้วยครับเพราะว่าเราก็ยังนึกไม่ออกว่า เราจะอยู่กับมันได้จริงๆเหรอวะกับการเย็บสมุดแล้วก็เลี้ยงชีพ พอวันที่ลาออกแล้วมาทำสิ่งนี้เราก็เต็มที่เลยนะพอเราตั้งใจทำอะไรจริงๆกับมันสักอย่าง มันก็ให้ผลตอบแทนเราที่ทำให้เรายืนอยู่ได้กับอาชีพเนี่ยอยู่ได้สักปีหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีความ stable มีความมั่นคงระดับหนึ่ง เรารู้สึกว่าโอเค ฉันเลือกที่จะอยู่กับอาชีพนี้แหละเราคิดจินตนาการว่าสมมติว่าถ้าเราถูกหวยรางวัลที่1วันนี้ เย็นนี้เลยอย่างเงี้ยเราทำไหมเราทำอาชีพนี้ต่อไหมคำตอบคือทำนะยังไงก็ยังคงทำอยู่เพราะว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินก็เป็นส่วนสำคัญแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดอะ ส่วนสำคัญกว่าคือเรายังมีความสุขยังมีความชอบกับการได้ทำมันอยู่แล้วเรารู้สึกมันเหมือนเป็น mission อะ ที่เป็นของเราอะเรารู้สึกว่า ถ้าคนสักคนหนึ่งที่จะมาทำอาชีพเย็บร้อยสมุดเป็นเล่มขายเนี่ยพอกรองลงมาแล้วเนี่ยคนมันเหลือน้อยอะเรารู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้กูต้องทำว่ะ จริงๆแล้วชื่อแบรนด์เนี่ย ดูเหมือนง่ายนะกว่าจะออกมาเป็น Note a Book เนี่ย มันไปชื่ออื่น หลากหลายเหมือนกันนะ เราคิดถึงตอนเด็กตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษอะ ประโยคแรกๆเลยที่เราจะได้เรียนคือ this is a book ใช่ไหมแล้วก็เลยเอา a เนี่ยมาใส่ตรงกลาง แล้วก็เลยกลายเป็น Note a Book ใช่ไหมครับทีนี้พอคุณจำคำว่า Note a Book ได้เนี่ยคุณก็จำชื่อผมได้ละ คุณก็จำชื่อร้านผมได้ละ และคุณก็รู้ด้วยว่าร้านผมขายอะไร ก็เลยกลายเป็น ประโยคที่ดูเบสิกแต่ว่าครบอ่ะ ครบเลย เราเริ่มต้นทำสมุด จากความไม่มีอะไรเลย และความไม่รู้อะไรเลยด้วยนึกออกไหมเราเริ่มจาก YouTube อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ซื้อหนังสือมาอ่านบ้างคือมันเหมือนการเรียนรู้ทุกวันเลยอ่ะเราก็เลยเหมือนทดลองอยู่ตลอดเวลา อะไรมันก็เลยใหม่หมดเลยทีนี้สำหรับเราพออะไรที่มันใหม่ๆมันก็สดชื่นนะเพราะฉะนั้นมันเหมือนการ ไม่ได้อยู่นิ่งกับที่อ่ะ พี่พยายามสร้างร้านตัวเองครับให้เป็นร้าน ในแบบที่พี่อยากทำ นะถ้าจำได้ในร้านพี่เนี่ยถ้านึกภาพออกเนี่ย จะเป็นร้านที่เล็กไม่ใช่ร้านที่ใหญ่ แต่เป็นร้านที่มีเก้าอี้เยอะมากคือเราอยากให้ร้านมีการนั่งครับ มีการนั่งลงพูดคุยใช้เวลาสนทนาบอกเล่าเรื่องราว ประสบการณ์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันเราอยากให้เราเป็นร้านสมุดแบบนั้นนั่นคือร้านสมุดที่เราอยากให้เป็น เป็นสมุด Friendship ครับ มันเป็นสมุดที่พี่ทำมาตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกที่เปิดร้านเลยแล้วก็ ให้ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าแค่บางคนที่เราได้มีโอกาสคุยกันแลกเปลี่ยนกันมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ด้วยกันนานหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะให้เขาเขียนว่าเขา มีความรู้สึกยังไง how you feel อะไรครับซึ่งพี่รู้สึกว่าสมุดเนี้ยมันมี มันมีชีวิต เนี่ยไหมมันมีความทรงจำอยู่ในนั้นนะครับ ส่วนสมุดเล่มอื่นเนี่ยเอาแบบตรงไปตรงมาสมุดนี่มันเป็นเพียงแค่กระดาษ เปล่าๆเลยนะ ที่มัดร้อยกันไว้ผูกร้อยกันไว้ให้สวยงามกลายเป็นเล่ม ถูกไหมครับข้างในไม่มีอะไรนะ สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าสมุดเป็นสิ่ง ที่ยังไม่เสร็จ มันไม่เหมือนสิ่งอื่นที่มันเสร็จแล้ว ในการขายของหรือว่าในการซื้อของสักอย่างเนี่ย สมุดนี่เป็นสิ่งที่คุณซื้อความว่างเปล่านะแล้วคุณต้องไปเติมเอง ไปเติมเรื่องราวของมันเข้าไปเอง สมุดเล่มใหม่ที่ว่างๆเนี่ยถ้าเกิดหายไม่เสียดายเท่าเล่มเก่า ที่เราเขียนเรื่องราวไว้แล้วมันหายเนี่ยเราจะเสียดายเล่มนั้นมากกว่าแม้ว่าเล่มนั้นเราไม่ได้เปิดอ่านมานานปีแล้วก็ตามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุด Friendship ทั้ง8เล่ม ที่อยู่ในร้านเนี่ย ก็มีเรื่องราวมีวันเวลาที่ผ่านวันเวลามาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผูกพันกับสมุด8เล่มนี้ว่ะแล้วเรารู้สึกว่า นี่แหละ ถ้าจะถามว่าสมุดเล่มไหนที่เรารักที่สุดก็คงเป็นกลุ่มสมุด Friendship กลุ่มนี้แหละ ซึ่งณวันนี้มันมี8เล่มอ่ะแต่ว่ามันก็คงจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามวันเวลาที่เรายังคงอยู่กับอาชีพนี้
ทุกวันนี้พี่โน้ตยังเขียนหนังสืออยู่
เขียนครับยังคงเขียนอยู่ก็แต่หลักๆก็จะเขียนเป็นช็อต คล้ายๆบทกวีครับเขียนเป็นอารมณ์ครับ ถ้าจะให้ใกล้เคียงกับคำนิยามที่สุดก็น่าจะเป็นกลอนเปล่าบ้านเราเรียกกลอนเปล่าเขียนอารมณ์ประมาณว่า วันนี้ฉันนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ความรู้สึกหลากหลายเข้ามากระทบจิตใจ ไฟที่อยู่ตรงหน้าสว่างแต่ไฟในใจมืดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันจะไม่เป็นร้อยเป็นเรื่องเป็นราวแต่มันจะเป็นแบบจบในแต่ละพาสแต่ละบรรทัดอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วพี่นิยามว่ามันคือไดอารี่นะ มันคือไดอารี่อารมณ์นั่นแหละ
คำถามสุดท้ายครับผม อนาคต ของ Note a Book
ก็จริงๆมาถึงวันนี้ร้านถึงตุลาคมก็5ปีพอดี ก็ อนาคตของร้านก็คือทำงานครับทำงานต่อเนื่องนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องในส่วนของ Product Main หลักก็คือสมุดทำมือของเรา พัฒนาทั้งในส่วนของ Product พัฒนาทั้งในส่วนของหน้าร้านแล้วก็ในส่วนของตัว Workshop ก็ถูกพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของส่วนตัวเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากจะทำหนังสือ เราอยากจะเขียนหนังสือ อย่างน้อยก็ปีละเล่ม จะเขียนหนังสืออย่างน้อยปีละเล่ม ปีนี้เป็นบทกวีปีหน้าอาจจะเป็นความเรียงก็ได้ ปีถัดไปอาจจะเป็นพวกวรรณกรรมก็ได้ก็แล้วแต่ว่าในช่วงเวลานั้นมันเป็นไงแต่ว่าเป็นเหมือน mission ที่ท้าทายกับตัวเองเหมือนกันว่า อย่างน้อยควรจะมีหนังสือ ครั้งละเล่มปีละเล่มอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วพี่มีหนังสืออยู่แล้วเล่มหนึ่งนะคือ Note a Book Story ก็คือเป็นเล่าเรื่องราวของร้านนี่แหละว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงเพราะจริงๆมีคนถามเยอะครับว่า ทำยังไงถึงมาเปิดร้านตรงนี้มาเป็นมายังไงเนี่ยและอีกอย่างด้วย ด้วยหน้าร้านของเราเนี่ย แล้วก็อาจจะด้วยบุคลิกของเราด้วยเนี่ยที่พูดคุยแบบนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับน้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆหลายคนมากเลยครับ ที่เข้ามาที่ร้านแล้วก็จะถามเราว่า พี่ทำไมพี่ถึงกล้ามาทำสิ่งนี้ล่ะ พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ทำอย่างนี้แล้วอยู่รอดไหมอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนเรื่องราวแก่กันและกันครับซึ่งพอบางคนที่เราเห็นแล้วเราเจอเขาเรารู้สึกว่าโห คุณน่ะเจ๋งกว่าผมอีกเนื่องไหมเขาเปิดงานเรื่องอาจจะไม่ใช่สายงานเราอาจจะไม่ใช่ part งานเราแลกเปลี่ยนกันเนี่ยโหคุณนี่สุดยอดเลยเราในมุมมองของเราคนนอกนะฮะ แต่เขาก็แบบ ยังไม่กล้าทำเต็มตัวครับพอดียังไม่มีทุน พอดียังไม่มีเวลาพอดียังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งอยากจะหาประสบการณ์อีกหน่อยอยากจะทำอันนี้อีกนิดอีกนิดอีกหน่อย ซึ่ง เราก็เลย อยากจะถาม ถ้าพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิตแล้วล่ะ ยังจะรออีกไหม อยากจะชวน ตั้งคำถาม กับสิ่งเหล่านี้ว่า สมมุติเรารู้ล่ะว่าพรุ่งนี้ วันสุดท้ายของชีวิตละ แน่ๆละไม่รอดแน่พรุ่งนี้ตายแน่นอนสมมุติรู้ก่อน เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะรู้สึก ดีละ วันนี้มาถึงสักที หรือเราจะรู้สึก เสียดายว่ะ ไม่ได้ทำตั้งหลายอย่างเลย หรือจะรู้สึกว่า น่าจะมีเวลากว่านี้อีกสักหน่อย อย่างน้อยให้ได้บอกลาใครสักคนก็ยังดี คือ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ นิทรรศการ มีสิ่งใดตกค้างบ้างหรือเปล่า เราอยากจะถามคุณว่า หากพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิต หากพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิต หากพรุ่งนี้ไม่มีสิทธิ์จะคิดฝัน หากพรุ่งนี้ไม่พบเจอดวงตะวัน เธออยู่ในสุสานอันมืดมิด มีสิ่งใดตกค้างบ้างหรือเปล่ามีสิ่งใดตกค้างบ้างหรือเปล่า ลมหนาวพราวสั่นกระชั้นจิตหากพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิต หวังว่าเธอจะคิดได้ก่อนนั้น มันเป็นคำถาม ที่เราอยากจะถามเพื่อชวนคิดกับทุกๆคน และจริงๆก็ กับตัวเราเองด้วย ว่าในตัวเราเองนั้นมีบางสิ่งบางอย่างไหม ที่ตกค้างอยู่ในใจ ทีนี้เราก็มาย้อนนึกดูว่า เราเองเป็นคนเขียนหนังสือ เราชอบเขียน บทกวี แล้วเราเติบโตมาในยุคที่การทำหนังสือสักเล่มนะเป็นเรื่องยากอะเราก็อยากรวมเล่มหนังสือ เราก็มีต้นฉบับ บทกวี ที่เราเก็บไว้อะ นานละแต่เราก็ยัง ไม่เคยพิมพ์ไม่เคยเผยแพร่สักทีเราเลยถามตัวเองว่าอ่ะ มันได้เวลาแล้วหรือยังในการที่จะรวมเล่มบทกวีชุดนี้ มีสิ่งใดตกค้างบ้างหรือเปล่าเนี่ยซึ่งถ้าเปิดดูเนี่ยนะก็ยังจะเจอแบบ รอยขีด <laughs> รอยอะไรอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆก็แก้กันจนถึงวันสุดท้ายอ่ะเนี่ย ก็คือ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว มันเป็น คำตอบของคำพูดที่บอกว่า คำว่า perfect ไม่มี เชื่อไหมว่าเราจะแก้ไปจนถึงวันสุดท้ายที่เราจะพิมพ์ แล้วพอพิมพ์เสร็จแล้วออกมาเราก็ยังรู้สึกว่ายังมีจุดที่แก้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วความสมบูรณ์ความ complete มันอยู่ตรงไหน มันคงไม่มี ถ้าพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิตแล้วยังจะ รู้สึกว่างานของเรายังไม่ดีอีกไหมนี่ครับเราอยาก จะบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีก็ได้ไอ้คำว่าหากพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิตเนี่ย มันอาจจะเป็น วันพรุ่งนี้นี่จริงๆเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถึงวันนั้นจริงๆมันจะมีสิ่งใดไหมที่ตกค้างในชีวิตแล้วถ้าวันนี้เนี่ยวันที่เรายังสามารถ ทำสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ย ก็ หากลงมือทำได้ ก็ทำเถอะครับ สมมุติเรารู้แหละว่าพรุ่งนี้ วันสุดท้ายของชีวิตละ เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะรู้สึก ดีละ วันนี้มาถึงสักที หรือเราจะรู้สึก เสียดายว่ะ ไม่ได้ทำตั้งหลายอย่างเลย หรือจะรู้สึกว่า น่าจะมีเวลากว่านี้อีกสักหน่อย อย่างน้อยให้ได้บอกลาใครสักคนก็ยังดี ในตัวเราเองนั้นมีบางสิ่งบางอย่างไหม ที่ตกค้างอยู่ในใจ เราเองเป็นคนเขียนหนังสือ เราชอบเขียน บทกวี เราเลยถามตัวเองว่าอ่ะ มันได้เวลาแล้วหรือยัง หากพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิต หากพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิต หากพรุ่งนี้ไม่มีสิทธิ์จะคิดฝัน หากพรุ่งนี้ไม่พบเจอดวงตะวัน เธออยู่ในสุสานอันมืดมิด มีสิ่งใดตกค้างบ้างหรือเปล่า มีสิ่งใดตกค้างบ้างหรือเปล่า ลมหนาวพราวสั่นกระชั้นจิต หากพรุ่งนี้วันสุดท้ายของชีวิต หวังว่าเธอจะคิดได้ก่อนนั้น